ความหมายของส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนคือ มูลค่าส่วนที่เหลือจากสินทรัพย์ของห้างหุ้นส่วน หลังหักหนี้สินทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนคือ การเปลี่ยนทุนหรือสิทธิในกำไรขาดทุนของหุ้นส่วนแต่ละคน ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโดยทั่วไปสามารถแบ่งได้ดังนี้ 1. การรับรู้หุ้นส่วนใหม่ 2. การเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการลดลง 2.1 การถอนหุ้นส่วนเดิม 2.2 การตายของผู้เป็นหุ้นส่วน การรับรู้หุ้นส่วนใหม่ ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากหุ้นส่วนเดิม การซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากหุ้นส่วนเดิมสามารถแบ่งได้สองรูปแบบดังนี้ 1. ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากหุ้นส่วนเดิมเพียงคนเดียว 2. ซื้อสิทธิส่วนได้เสียจากส่วนเดิมหลายคน 1.2 ผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นำเงินสดหรือทรัพย์สินมาลงทุนเพิ่ม กรณีสินทรัพย์จะถูกเพิ่มเติมในกิจการห้างหุ้นส่วน การบันทึกบัญชีของกิจการ มีการรับเงินสดหรือสินทรัพย์ในบัญชีและบันทึกส่วนของเจ้าของหุ้นส่วนเพิ่มเติม
ในสไลด์นี้จะพูดถึงกรณีที่ผู้เป็นหุ้นส่วนต้องการลาออกค่ะ ถ้าห้างหุ้นส่วนไม่จดทะเบียน การลาออกถือว่าสิ้นสุดสัญญา ต้องเลิกกิจการและชำระบัญชี แต่ถ้าห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน หุ้นส่วนยังคงอยู่ได้ แต่ต้องปรับปรุงบัญชีและจัดสรรส่วนการถือหุ้นใหม่ค่ะ ส่วนแนวทางการจัดการทุนของผู้ลาออก เช่น คืนทุนให้ผู้ลาออกเป็นเงินสดหรือสินทรัพย์ หรือให้หุ้นส่วนที่เหลือรับช่วงทุนต่อไปค่ะ กรณีผู้เป็นหุ้นส่วนเสียชีวิต ถ้าห้างหุ้นส่วนไม่ได้จดทะเบียน ถือว่าห้างหุ้นส่วนสิ้นสุดลง แต่ถ้าจดทะเบียนแล้ว สามารถดำเนินกิจการต่อได้ ถ้าผู้ร่วมลงทุนคนอื่นยินยอม โดยทั่วไปจะมี 2 แนวทาง คือ ทายาทเข้ามาแทนหุ้นส่วนที่ตาย หรือหุ้นส่วนที่เหลือซื้อส่วนทุนของผู้ตายไปค่ะ
ลำดับการบันทึกบัญชีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น การเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นเรื่องปกติในกิจการ ต้องอ้างอิงข้อตกลงระหว่างหุ้นส่วนทุกครั้ง ต้องบันทึกบัญชีให้ถูกต้องตามมูลค่าที่เปลี่ยนแปลงจริง เพื่อสะท้อนความเป็นเจ้าของของแต่ละคนในงบการเงิน สรุปคือ การเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นสิ่งที่ต้องอ้างอิงตามข้อตกลงและมูลค่าจริงในการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ข้อมูลในงบการเงินแสดงสิทธิของแต่ละหุ้นส่วนอย่างถูกต้องและเป็นธรรม ขอบคุณค่ะ